โอ้เห็ดดำ
นี่ไม้พี่อยู่นี่จำ
ป้าพี่อ้อยมันมันกลมกลืนกับ เอออันนี้จังเลยเห็ดพุ่นดำถ่ายให้ดู
เยอะเลยนะนะเยอะเลย
ใหญ่ๆเลยค่ะ เพื่อนๆขอถ่ายก่อนเห็ด เห็ดดำขาส้มเจออีกแล้ว งาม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  มีน้องแอบอยู่ ว้าว ได้นะ นี่พี่น้องจ้ะเห็ดดำ ขาส้มใช่ไหม
ได้
เห็ดดำขาส้มดอกใหญ่ๆเลยจ้ะดอกนี้ นี่จ้ะพี่น้องจ๋าเป็นกลุ่มเลยจ้ะอันนี้ เห็ดดำขาส้ม เก็บเอาทีละดอก ยังไม่หมดจ้ะเหลืออีกกลุ่มนี้ เมื่อวานไปซื้อของที่ห้างป๊าดร้อยกว่าบาทพี่น้องจ๋า มาเก็บเห็ดกินแล้วทีเนี้ย อันนี้ของฟรีจากป่า
ออร์แกนิก ออร์แกนิกอย่างดี
ใช่ออร์แกนิกด้วย ไม่มีสารพิษ แซ่บอร่อยอีกต่างหากจ้ะ อันนี้เป็นดอกเดียวโดดๆเลยแต่ว่าก็ดอกใหญ่เหมือนกัน เก็บไป อันนี้น้องแอบอยู่ ค่อยมาล้วงเอาทางนี้เลย นี่ แล้วก็ดอกนี้ อันนี้ใช่ เก็บเลย ได้อยู่ อย่างเงี้ยพี่น้องมันจะเหมือนเป็นใบไม้ดอกไม้สีเดียวกันเลยเนี่ยเห็นบ่ เห็นไหมคะแต่ว่าอันนี้มันคือเห็ดเด้อ นี่พอดีพี่เขาตาดี <laughs> เก็บเลยจ้ะดอกใหญ่ๆเลย กลุ่มนี้สองดอก สองดอกสามขา วันนี้เจอแต่ดอกใหญ่ๆเลย ตรงนี้ด้วยเอาไป เอาขามันขามันก็เอาไปได้เนาะ นี่ เอาไปเลยจ้ะ ดอกนี้ แอบโพนอยู่ กลุ่มนี้ก็ได้เด้อใครว่าพอได้เนี่ยพอได้อยู่ เก็บได้ พอกิน โอ้ย ได้แล้วได้แล้วนี่ ไปนั่นแหละ นี่ ได้จ้ะ ดอกนี้ โอ้ย โดดเดี่ยว โฮมอโลนมาก ดอกนี้ อ๋อ แล้วก็มีอยู่ตรงนี้อีกจ้ะ พอดีน้องกวางเพื่อนมากิน มันก็เลยเหลืออยู่แค่นี้พี่น้อง ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นกลุ่มอยู่ ได้อยู่ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนก็จะมีอยู่ ดอกสองดอกตรงนี้จ้ะ ตรงนี้เก็บเลย โอ้ย ดอกใหญ่เลยอันนี้ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ก็เจอ พี่น้อง มาเด้อ อืม ดอกนี้ได้อยู่ อันนี้ก็เอาไป อันนี้ยังเล็กอยู่ ตรงนี้ไม่ยอมไม่ยำแต่ก็พอได้อยู่เก็บไปเลยพี่น้อง ปาดเป็นดงมันเลยด้วยเนี่ย
จะไปป่าที่เราเก็บเยอะๆนั้นอีก
อ๋อ ตรงที่ข้าง อันนี้มันก็เหลืองๆ ก็คืออาจจะโดนน้องกินไปแล้ว หรือว่ากำลังกำลังโตก็ไม่รู้มันกำลังขึ้นมั้งพี่น้อง อืมนี่
อร่อยหมด
แต่ว่าวันนั้นที่เราไปเก็บกันมันจะแฉะกว่านี้เนาะพี่อ้อยเนาะ
น้องทานเลยสิ
<laughs> เอิร์ธ
โอ้ยตายแล้วหลุดมือขาดเดี๋ยวค่อยใส่คู่มา
พี่น้อง เกือบมองผ่าน เกือบมองข้ามไปเลย
กิ่งไม้ดึงออกหมด
อืม ยอดตะมุ
พี่บอกว่านิดเดียวไม่ต้องมาหรอกพี่ไม่ได้นอนเตียง
มันมีดอก